นี้มันมีอยู่จริง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความประมาทของคนมากกว่า
ค่ะ
เช่น การไหว้เจ้า ไฟฟ้าลัดวงจรเพราะฉะนั้นควรไปตรวจสอบดูด้วยนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ
อืม
นี่คือทั้งหมด ที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างรุนแรง
ครับ
อืม
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่แต่อาถรรพ์ชาวบ้านเชื่อว่าไม่น่าเกี่ยวครับ
เออ ค่ะ
แต่เมื่อวานวันศาสตร์จีนด้วยอาจ
เออ ใช่ๆ
เขาว่ากัน
จะมีการจุดธูปไหว้เจ้านะฮะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะใครที่รอกันอยู่ลุงพลป้าแตนน้องไอซ์เดี๋ยวมาแน่ๆนะคะส่วนนักร้องลูกทุ่งอีกคนนึงที่มาเหมือนกันแต่มาในรายการ Z Story ลำไยไหทองคำค่ะ คือมีข่าวลือมีคนเมาส์ลำไยไหแตกงานก็หด
อืม
โควิดมาผันตัวไปไลฟ์สดเป็นแม่ค้าขายของซะแล้วจะไม่ร้องเพลงแล้วหรอจริงไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวรอฟังจากปากของลำไยไหทองคำนะคะ Z Story 4 โมงเย็นค่ะ
และที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปชมไปร่วมกิจกรรมนะฮะอีกครั้งหนึ่งกับงานในอินสนามอ่านเล่นนะฮะตอนพิเศษนะครับเพราะว่าน่าอัดแน่นจุใจสุขได้ไม่อั้นนะครับที่ The Street รัชดานะครับร้านนายอินนะฮะขอเชิญชวนนักอ่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับงานเทศกาลหนังสือแสนสนุกกับงานนายอินสนามอ่านเล่นตอนพิเศษนะครับที่ลานโปรโมชั่นชั้น1 The Street รัชดาคอมมูนิตี้มอลล์ใจกลางกรุงเทพเลยนะฮะ 3-13 กันยายนนะครับซึ่งอัดแน่นไปด้วยหนังสือใหม่แล้วก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับลดสูงสุดช็อกโลกฮะ 70% ห้ามพลาดกับบุ๊กบุฟเฟ่นะครับที่เปิดประสบการณ์นะฮะคุณผู้ชมใครไปเที่ยวชมไปซื้อหนังสือเนี่ยสามารถหยิบหนังสือกี่เล่มก็ได้แบบบุฟเฟ่เลยนะฮะหยิบใส่ถุงนะครับ
โอ้
เท่าที่ถุงเนี่ยจะใส่ได้นะฮะราคาเดียวเลย199
โอ้โห
บาทนะครับแล้วก็ยังมีนะฮะสินค้าที่ร่วมรายการถ้าซื้อครบ600
สุดยอด
บาทรับทันทีนะครับส่วนลดท้ายใบเสร็จอีก100 บาทย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับห้ามพลาดกับงานนายอินสนามอ่านเล่นตอนพิเศษที่ลานโปรโมชั่นชั้น1 The Street รัชดาคอมมูนิตี้มอลล์ใจกลางกรุงเทพ 3-13 กันยายนนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักแค่สักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญพิเศษที่วัน
อืม
ค่ะ
นี้เดินทางมาเยี่ยมเยียนข่าวเที่ยงอัมรินทร์ทีวีคุณผู้ชมครับ
อืม
เออ
แขกรับเชิญจากบ้านกกอก
อืม
ลุงพลป้าแตนและน้องไอซ์สารวัตรวันนี้กลับอัมรินทร์ทีวีแล้ว
ค่ะ
กับถิ่นเก่า
ใช่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันเต็มๆสักครู่เดียวฮะเดี๋ยวมาครับ
จิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
นมผงคาร์เนชั่นแคลเซียมสูงและมี DHA โตขึ้นก็ทำอะไรได้มากขึ้น
ไม่ คาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง แค่ 10 บาท ลองเลย
เมื่อรู้สึกว่าเย็นไป ลองนี่เลย Ricola Glacier Fresh Mint เย็นสดชื่นอย่างลงตัว ให้ลมหายใจหอมสดชื่น ชุ่มคอ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติจากสวิส
รีโคลา
ไม่เคยท้อและไม่เคยถอยแลคตาซอยกันหน่อยไหมเติมพลังและ move ไปด้วยกันสิ จะไม่หยุดความฝันที่มีเราจะทำให้ฝันเป็น
แลคตาซอยเติมพลังในวันใหม่
พี่คะขอน้ำเกลือ
Clean and Care Saline ผลิตด้วยเกลือ pharmaceutical grade จากนิวซีแลนด์
แล้วมาบอกเราทำไมอ่ะ
ก็อยากใส่ใจดูแลไง
คลีนแอนด์แคร์ซาไลน์น้ำเกลือล้างแผลฉลากเขียว ผลิตด้วยตัวยาโซเดียมคลอไรด์นำเข้าจากนิวซีแลนด์คลีนแอนด์แคร์ซาไลน์ผลิตโดยบริษัท ANB Laboratory อำนวยเภสัชจำกัดประเทศไทย
พี่มนใช่ไหมคะ
ครับ พี่ดูแลตัวเองได้
แต่ที่หนูทำเพราะว่าหนูอยากทำจริง ๆ นะ
แต่อายกำลังจะแต่งงานแล้ว อายมาทำแบบนี้กับคนอื่น ใครเป็นแฟนเขาก็ไม่พอใจทั้งนั้นล่ะ
Club Friday The Series รักแท้หรือแค่สงสาร ทุกวันศุกร์เวลา 22:30 น.ทางอัมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อัมรินทร์ทีวี
ซุปตาพาตะลุยสัปดาห์นี้ชีพจรลงเสาเที่ยวพัทลุงกับหนุ่มอารมณ์ดี
ตลกจริงๆที่ผมชื่นชมนะโกตีลุงลงเนี่ยไม่ได้ครึ่งพี่นะ
งานไม่หาแต่เรื่อง
ดูพี่โกตีครับทอดแหจับปลานะครับทอดแห่นี่ต้องใช้น้ำมันไหม
มันคนละอย่าง
อย่าโดนเด็ดขาดเลยนะครับปลาดุกทะเล
เงี้ยงใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ปัญหา
โกทำได้เหรอเขาบอกอันตรายมาก
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในซุปตาพาตะลุย คืนวันพฤหัสบดีที่ 3 กันยายนนี้ เวลา 22:30 น.ทางอัมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นายอินสนามอ่านเล่นตอนพิเศษ รวมหนังสือขายดี สำนักพิมพ์ดัง โปรโมชั่นโดนใจ บุ๊กบุฟเฟ่หยิบไม่อั้นช็อปครบรับพรีเมียมสุดน่ารัก 3-13 กันยายนนี้เดอะสตรีทรัชดา น้องอินรับหิ้ว สะดวกโปรดีส่งฟรีทั่วไทยที่ naiin.com
เครื่องดื่ม Ready Boost มีส่วนผสมของ L-Arginine และซิงค์
vivo V19 ลดราคาเหลือเพียง 11,999 บาท จากเดิม 12,999 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2563
Vivo
วันที่ 9 กันยายนนี้ พบกับ 99 Big Brand Sale ลดสูงสุดถึง 90%แจกคูปองส่วนลด 999 บาททุกวัน ลดครั้งใหญ่ที่
ช่วยเพื่อนยังไงดีนะ
ลองนี่
สูตรใหม่โฟโมช็อกโกแลต อร่อย มีโอเมก้า 369 B12 เพิ่ม 4 เท่า แคลเซียมสูง อ๋อ ปล่อยสเต็ปสร้างสรรค์
สมัครด้วย
ช่วยเพื่อนได้ สูตรใหม่โฟโมช็อกโกแลต
ไม่อยู่ในกรอบ ไม่อยู่ใต้กฎเกณฑ์ ไม่ได้ทำเพื่อท้าทายหรือดึงดูดสายตาใคร ประสบการณ์ใหม่เร้าใจกว่าที่เคย ครั้งแรกกับยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า 100%โดยไม่ต้องชาร์จ All New Nissan Kicks e-Power
สู้ลำพัง อย่าหวังถึงความสำเร็จ เพราะทุกความสำเร็จเกิดจากพลังแห่งความร่วมมือ OR เชื่อในพลังนี้ และพร้อมสร้างสิ่งดีๆ เพื่อวันนี้และวันข้างหน้าไปพร้อมกัน รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น OR
สนับสนุนโดย เริ่มต้นวันดีๆ ในทุกเช้า ใหม่ แบรนด์ซุปไก่สกัดสูตรช็อกโกแลต ยาปราสภัย แคปซูล แก้จุกเสียด แก้ประจำเดือนไม่ปกติ ขับน้ำคาวปลา ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน AIS 5G คลื่นมากสุด ครอบคลุมสุด ดีที่สุดจาก AIS บริษัท Suntech Steelwork จำกัด ผู้ผลิตหลังคาเมทัลชีทพร้อมฉนวน PU โฟม
นะฮะกับ MV เตางอยนะครับซึ่งวันนี้ข่าวเที่ยงอัมรินทร์ของเราเนี่ยนะฮะมีแขกพิเศษมาร่วมรายการแล้วจะมาพูดคุยในหลายๆแง่มุมนะครับรวมไปถึงไอ้เจ้า
ค่ะ ค่ะ
MV ที่เปิดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
8 ล้านกว่าแล้วหลังจากที่ปล่อยมาได้ไม่เท่าไหร่เอง
8 ล้าน 3 5 วัน8 ล้าน3 นี่เป็นปรากฏการณ์มากนะฮะวันนี้แขกรับเชิญที่อยู่กับเราครับเป็นใครไปไม่ได้ฮะทางลุงพลป้าแตนแล้วก็น้องไอซ์สารวัตรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ